เราเห็นแต่ในโซเชียลไงวันนี้เรามีโอกาสได้มากินแล้วอันอันไหนคือเมนูแบบฮิตที่คนมาแล้วจะต้องสั่ง
อยากกินมานานมาก นี่ไงนี่หม้อ
เป็นหม้อหินค่ะ
หม้อหินมีหินไหมในหม้อ
หิน ไปเล่นตรงนู้นก่อน ลูกโต้งชนวัวเนี่ยทำไมชื่อลูกโต้งชนวัว
ตอนแรกก็ชื่อลูกตุ่มชนวัว
เอาจริง
แต่ตุ่มทำก๋วยเตี๋ยวไม่เป็น
เออดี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 
แล้วลูกโต้งมายังไงลูก
เออ
เปล่า
โต้งมายังไง
ลูกโต้ง
จริงๆอ่ะคือได้สูตรมาจากร้านโต้งชนวัวที่พัทยาครับ
อ่
อ๋อร้านดัง
พ่อพ่อโต้งเนี่ยเขาเขาเมตตาให้สูตรมาทำอาชีพ
า
เฮียโต้ง
เฮียโต้งเฮียโต้ง
อ่
เฮียโต้ง
อยู่
า
อ๋อโต้ง
พัทยา ก็คือ
อ่า
ชนวัว
นายโต้งเนี่ยขายเนื้อวัวอยู่ชลบุรี
เมืองชน
ก็คือชลบุรีพัทยาเขาเลยชื่อโต้งชนวัว
อ่า
อ่าอันนั้น
พอเรามาเปิดร้านเราได้สูตรจากเขามาเราก็เลยตั้งคำว่าลูกนำหน้า
เป็นลูกเขา
อ่าเพื่อเราก็ให้หนึ่งก็เกาะกระแสเขาด้วย
เออ
ให้เกียรติให้เกียรติ
เกาะความดังเขาด้วยเกาะความดังเขาด้วยเกาะความดังของร้านเขาด้วยแล้วก็เผื่อว่าคนจะได้แบบมั่นใจว่ามันอร่อยไงอะไรอย่าง
เออเออ
อ่า
นี้
เดี๋ยวสาขาสองมาเลยหลานโต้งชนวัว
เพราะ
หลานเหลนหลนนะ
อ๋อเพราะว่า ร้านโต้งชนวัวเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วที่พัทยาอ่า
มีอยู่แล้วเขาเปิดมาสี่ห้าสิบปีแล้วพี่
โอ
อยู่หลังศา
้
เป็นร้านดังเป็นร้านดัง
ลากลางดังมากร้านดังร้านดังที่พัทยา
อ่าอ่าอ่าเห็นบอกว่าอันนี้คือทุนก้อนสุดท้ายในชีวิตของน็อต
โอ้ดราม่าอีกแล้ว
ไม่รู้
คำถามคำถาม
เป็นงั้นเหรอน็อตนะ
ก็คือจริงๆแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้คิดจะทำอะไรนะก่อนหน้านี้นะไม่คิดจะทำอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ
ถ้าเราไม่มีเวลาทำที่ผ่านมามันมันมันผิดพลาดมาเยอะ
ทำมาหลายอย่าง
จากการที่เราไม่มีเวลาแต่พอดีว่าอันเนี้ยมันมาในจังหวะที่แบบเออวงการบันเทิงมัน
อืมอืม
drop ลงแล้ว
อืม
เริ่มมีเวลามากขึ้นเริ่มต้องหาความมั่นคงให้ตัวเองแล้วแล้วก็เป็นธุรกิจที่ไม่อยากทำเลยร้านอาหารไม่อยาก
อืม
อืมมันมันจุกจิกเนอะ
ทำเลย มันจุกจิกแบบวุ่นวายมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่น็อตก็ทำสายอาหารมาแต่ไหนแต่ไร
แต่ตั้งแต่คุณพ่อไงตั้งแต่คุณพ่อไงก็คือร้านอาหารก่อนแล้วก็เราก็เราก็เลยจะรู้ไงว่ามันมันจุกจิกมันวุ่นวายมันละเอียดอ่อนแล้วกำไรมันเดี๋ยวสมัยนี้มันเหลือ
เออ เออ
เออมันเหนื่อยมาก
น้อยมากเลยแต่เหมือนกับว่าทุกอย่างมันจับพลัดจับผลูให้ต้องทำอะไรเงี้ยก็เลยต้องทำพอทำแล้วก็เลยเอ่อต้องทำให้มันดีเราไปเรียนเสริมไปเรียนเลยนะไปเรียนบริหารร้านอาหารไปเรียนทุกอย่างเลยนะไปเรียนเสริมเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อเหรอ แกทำอะไรก็ก็เจ๊งอย่าง
มาถึงจ้ง
สมัยก่อน
เออเออเออ
เจ๊งเพราะเราไม่มีเวลามัน
อ๋อ ไม่ไม่ได้ไป
อืม
จริงๆ
ลง detail
เออเราแค่สตาร์ทได้แต่ว่าพอพอ
อืม
อันนี้น้ำพี่เนี่ย
ระหว่างทางที่ follow up หรือทำให้มันมั่นคงเนี่ยเรา
กินได้ปะ
อืม
ไม่มีเวลากับมันมันก็เลยทุกอย่างก็ล่มสลายเพราะเราไม่มี
อืม มันต้องประคบประหงมนะ
เราไม่มี partner
อ่า
ทำอะไรมาบ้างคุณอ่ะคุณทำอะไร
อ่ะ
เออ
มาบ้าง
ไอ้ทำยาดมยาหมองจำได้ไหม
อ่
จำได้เออ
กอริลล่าสมัย
า
เออยาดม
ก่อนยาดมยาหมองกอริลล่าสมัยก่อนอะไรเงี้ยก็ทำจนแบบขยายตลาดไปพอมันเริ่มโตเรื่อยๆเริ่มไม่มีเวลาทุกอย่างมันก็มันก็ถดถอยลงเรื่อยๆ
อ่า อืมอืม อ่า
อืม
อะไรเงี้ยก็เลยก็เลยขายแบรนด์ให้คนอื่นไปทำต่อไป
อืม
ทำร้านน้ำปั่นก็เจ๊งเปิดครัวชลิตอีกครั้งหนึ่งก็เจ๊ง
อะไรว่ามันแปดสิบเจ็ดล้านที่บอกว่าโอ้โห
นั้นทำ festival Waterbomb
ที่ว่า หนักสุดเลยที่ว่าเจ๊งอ่ะ
หนักสุดในชีวิตเลยขาดทุนหนักเพราะมันเป็นการลงทุนที่ช่วงสงกรานต์
ช่วงสงกรานต์เหรอ เออ
หลังโควิดพอดี
เออ
จริงๆซื้อสิทธิ์มาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วแล้วก็จะจัดปีนั้นแล้วโควิดมาก็เลยรอไปสามปีแล้วก็จะจัดอะไรเงี้ย
เออ
มันวุ่นวายพอทำงานใหญ่งานหลักร้อยล้านอ่ะ
อืม
อืม
วุ่นไปหมดเลยวุ่นมันยิ่งใหญ่มากเลยมันวุ่นวุ่นแบบวุ่นแบบวุ่นวุ่นวายมันแล้วก็การทำงานกับต่างประเทศด้วยทุกอย่างมันวุ่นไปหมดมัน
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ
แล้วเวลามันบีบมันหลายอย่างอ่ะมันก็เลยแบบเออ
เส้นเล็กแห้งอ่ะสั่งให้ฉันมา
เส้นเล็กขอเส้นเล็กเปล่าๆครับ
เห็นบอกว่าช่วงแรกร้านนี้ก็เกือบแย่
ช่วงช่วงแรกอ่ะโอเคถามว่าตอนเปิดมาแรกๆอ่ะโอเคใช้ได้ใช้ได้จนมันมีดราม่ารอบ
อ่า
เออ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 
แรก
อ่าอ่า
ก็คือดราม่าเรื่องตกงาน
อ่าอ่าอ่าอ๋อโอ้โห
เรื่องเรื่องตกอับพอตกอับปุ๊บก็ทุกคนก็มาช่วยกันเต็มเลย
เออเออเออ
ก็ดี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 อยู่ สามสี่ เดือน แล้วมันก็มา drop ในช่วงหน้าฝนหน้าฝนปกติร้านอาหารจะ drop อยู่แล้วแต่ว่าปีนี้มาเร็วมากเดือนนี้ขาดทุนแน่ๆเว้ยเดือนนี้ดูแลดูตัวเลขแล้วขาดทุนแน่ๆเดือนนี้ขาดทุน
อ่า
มาไม่น่ารอดไม่น่ารอดอืม
เข้าเนื้อแน่ๆไม่น่ารอดไม่น่ารอด แต่ว่าระหว่างนั้นน่ะระหว่างทางเรามีโอกาสได้ไปถ่ายทำรายการมดดำเนาะก็ไปกราบหลวงปู่หง
โอ
ที่มดดำนับถือมากๆเจอหลวงพี่ยาก็หลวงพี่แป๊ะเราก็ศรัทธามากนะเราไม่เคยเจอท่านมาก่อนเรารู้สึกว่าเออพระรูปนี้ดีว่ะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหลวงพี่แป๊ะนี่ก็จะเป็นเรื่องของปลัดขิก
้ อืม
แล้วเดือนกรกฎาคมเราจำได้เลยว่า เดือนนี้ขาดทุนแน่นอนเลยหลวงพี่แป๊ะมากรุงเทพพอดีแล้วแกก็โทรเรียกเราแกเอาอ่า
ตะเกียบตะเกียบ
อ่าเขียวบะลึงมาให้
อ่า
วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นมา
อืม
อ่ะคือ
ก็เกิดเป็นดราม่านั่นไงวันนั้นขึ้นมา
อ๋อ
อ๋อ
ยี่สิบสี่กรกฎาคม
อุ้ย
เออแล้วเราก็ของเดือนนี้ขาดทุนแน่สิเราวันนั้นเรากลับบ้านเราจำได้เลยเมียนอนไม่หลับเราก็อาบน้ำท่าเสร็จแล้วก็ ไม่เล่าดีกว่า
อืม
เดี๋ยวเมียจะนอนไม่หลับหนักเมียเมียขี้เครียดไงแล้วก็หลับไป
เดี๋ยวเครียดเดี๋ยวเครียด เออ
ตื่นมาตื่นมาก็เกิดอะไรวะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมากูตกใจเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
<laughs> คนเต็มร้านเลย
งงไปหมดเลยเออเราก็มาทำร้านปกติมาร้านปกติเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็รู้แต่ว่าเออมันเป็นไวรัลแล้วล่ะอยู่ดีแม่งไข่มาจากไหนวะ
เออ
เต็มไปหมด
เหรอ
เต็มเลยใช่ไหม
เต็มไปหมดเต็มแบบเต็มแบบเต็มถนนแบบข้างนอกวุ่นวายแบบวุ่นวายแบบวุ่นวาย
จริงเหรอ
วุ่นวายแบบสุดๆเลยอะ
เออ
ร้านตรงข้ามเดินมาคุณน็อตให้มาจอดเลยค่ะ
เออ
เดินมาคนเกาหลีเดินมามามาจอดได้เลยนะ
เหรอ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 
เออ
ร้านตรงข้ามมาคุณน็อตจอดรถเลยค่ะข้างๆเราอยู่เข้าไปจอดเข้าไปจอดเข้ามาทนมา
คือว่ารถมันแน่นไปหมดเลย
คน
มันแน่นทั้งซอยแบบมา
เออ
คนแถบนี้ก็ช่วยกันหมดเออ
ช่วยกัน ช่วยกันสุดฤทธิ์สุดเดชมากันว่าก็อะไรวะ
เฮีย
แล้วก็เป็นอย่างนี้อยู่เดือนหนึ่งพี่ป๋อ
โอ
จริงเหรอ
เออ้
ย
เดือนนั้นที่ที่จะขาดทุนอ่ะหกวันที่เหลือกำไรเลย
อ่าอืม อ่าอ่าอ่า
เหลือแค่หกวัน
ตีมากำไรเลยจากยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดเจ็ดวันกำไรเลย
เออ
รอดแล้วรอดแล้ว
รอดเลยแล้วเดือนสิงหาทั้งเดือนคือแบบเต็มทั้งทั้งเดือนเต็มเต็มเต็ม
เต็มเต็ม อืมอันนี้อันนี้
อืม
อันนี้หมี่โอชาเป็นเมนูโบราณโบราณไม่ได้มีมาจากร้านนู้นเนาะเป็นบะหมี่ที่คุณไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วเป็นหมี่ผัดสูตรโบราณโบราณจากอ่างทองของคุณย่าทวดสมัยรศร้อยสิบสอง
อืม ฮะ
นี่
โอ้ยประวัติ
มี story
ท่านไปสืบค้น
มาขนาดนั้น
นะ
ประวัติมา
เดี๋ยวโอ้เขาให้เราเขาเล่าให้จบก่อนได้ไหม
คลุก เป็นการผัดหมี่แบบโบราณขอบกระทะอ่อนๆใช้ไฟแรงสลับไฟอ่อนขึ้นมา
เออโอ้โห นี่ไม่กินด้วย
แต่เรามีการผสมผสานของ
ไม่กิน
texture สมัยใหม่ก็คือเอาไข่กุ้ง
สมัยก่อนมีไข่กุ้งเหรอ
มีไข่กุ้งด้วยไง
ไม่มีไงอันนี้อันนี้ผสมเข้าไป
แล้วนี่ไงเห็นไหม
มันจะมีสองอันก็คือแบบโบราณก็คือไม่มีไข่กุ้ง
อ่า
อืม
อ่า
แล้วก็มีไข่กุ้งทำไมต้องผสมไข่กุ้งมามันจะมีความกรุบกรอบในตัวของมัน
อ่า โอ
อ๋
มันจะเพิ่ม texture ใน
้
อ
การกิน
ย
มันเป็น
เออเขาเป็นแขกรับเชิญโอ้
คลุกก่อนคลุกคลุกคลุก
เรื่องมากเนอะ
เอ้าเขาก็ต้องมีพิธีรีตอง
กินมันก็ต้องได้
ยุคนี้มันเป็นยุคอย่างนี้คุณโอ
อรรถรสสิวะ
ไปเสิร์ฟข้างนู้น
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะกินได้เลยเขาต้องมี story มีเรื่องเล่า
กินทั้งที ใช่ สักแต่ว่ากินเอาแต่กินยัดยัดยัดเข้าปากมันเป็นอย่างนี้ไงโอ้เข้าใจไหมเลือกกินของเข้าปากเลือกกินค่ะ
เออ
ไม่ใช่เอาเข้าปากอย่างเดียว
คุณผ่านเรื่องราวเยอะแยะเลย
นี่ของเราปะเนี่ย
สนุกมากแต่ว่า
เออ
ไม่ว่าจะดราม่าอะไรนะคุณไม่มีตังค์อ่ะเห็นบอกว่าคุณไม่ยืมไม่ยืมเงินคน
เป็นคนไม่ยืมเงินคนไม่ไม่ชอบยืมเงินคนอื่นแล้วก็ไม่ชอบให้คนอื่นมายืมเหมือนกัน
เออ เออจริงๆเออเข้าใจเข้าใจ
ถ้าเราไม่ทำเราก็จะไม่ทำถูกป่ะ
เออเออเออ
แล้วเราโชคดีว่าพ่อเรายังมีงานยืมพ่อเอา
ยืมพ่อ <laughs> ไม่ยืมเงินคน
ไม่ยืมคนอื่นยืมพ่อได้มีแค่ไหนก็ใช้แค่
ยืมพ่อ
เข้าใจ
นั้น
อืม
เอาแค่ไหนแค่นั้นพอ
มันคือผัดหมี่เหมือนคล้ายๆว่าผัดหมี่ชมพูอ่ะ
อ๋
คล้ายๆมีกะทิ
อ่าหมี่กะทิ
อ
แต่ไม่ใช่
เออแต่ไม่ใช่
เออ
มันต้อง
เนื้อก็มี story
โอ้โห
ปะโทเอ้ย
แม่งกว่าจะอธิบายหมดแม่งสามเทปเลยมั้งเนี่ย
เออเดี๋ยวนี่ทุกอย่างมี story
อ่ะอ่ะอธิบายไป
อย่างนั้นมี story อาหารมึงตัดเรื่องของมึงไปเลย
เออไม่ต้องไม่ต้องเล่าเรื่องกูก็ได้เอาเรื่องนี้แหละเรื่องนี้มีเรื่องเล่าเยอะมึงไม่ต้องเล่าหรอกชีวิตกูไม่มีใครอยากรู้หรอกเขาอยากรู้อาหารมาที่มาที่ไปเป็นไง
เออ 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 เออ
เนื้อเนี่ยเนื้อเนี่ยในที่เอามาเนี่ยนะ เป็นเนื้อที่เลี้ยงโดยเกษตรกร
ครับ
เออ
ชาวอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืมมาจาก
เออเป็น
อืม
ใต้เลย
คนที่คลั่งไคล้ในการ
เนื้อ
กินเนื้อมากเออ
เออ
อืม
เขาเอาเนื้อสองสายพันธุ์ก็คือเนื้อแบงกัส
ฮะ
เนื้อเนื้อแองกัส
แองกัส
กับเนื้อบรามันเป็นวัวสองสายพันธุ์มาผสมกันให้ได้ของเนื้อที่เขาต้องการไว้แล้วเขาก็มาขุนมันใช้เวลาขุนแล้วก็เลือกชิ้นส่วนเนื้อเลี้ยงด้วยธัญพืชทั้งหมดสิบห้าชนิด
อ่า อ่า อ่า
โอ้โห
อันนี้เหรอนี่คืออัน
วัววีแกน
อัน
นี้เหรอ
วัววัววีแกน
นี้แหละ วัววัววีแกนกินธัญพืช
เอ้ย
วัวบ้านกินเนื้อ ทำไมต้องไปที่สิชลเพราะว่าธัญพืชตรงนั้นมันมีเยอะตรงนั้นต้องการอะไรต้องการน้ำมันปาล์ม
เออ เออ
อืม
ต้องการมะพร้าวเผา
เออ
เออ
เพื่อให้เนื้อมันมีรสชาตินุ่มเขาบอกว่า you are what you eat นี่มาจากวัวเลยนะ
เออ
เออ
คุณกินอะไรได้อย่างนั้น
อืม
คุณกินมะพร้าวเผาไปเนื้อจะมีกลิ่นมะพร้าวอ่อน
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยจริงไม่ได้โกหกเรื่องจริงธัญพืชทั้งหมดสิบห้าชนิดนั่นแหละแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็มีการ
เอ้ย ครับ
dry age อีกยี่สิบแปดวัน
โอ
โอ้โห
มีการบ่มเนื้ออีกนะครับผมแล้วเราทำมาในราคาที่ไม่ได้แพงเพราะอยากให้
้ย อืม
เออ
คนไทยได้จับต้องมันจริงๆเนื้อประเทศไทยคุณภาพระดับสากลอ่า
อืม
ทั้งหมดชิ้นเนื้อสี่ชิ้นเนื้อที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นชิ้นเนื้อที่เราคัดสรรมาแล้วว่ามี texture ที่แตกต่างกันรสชาติสัมผัสที่ไม่เหมือนกัน
อืม
เออ
อ่าเราจะเริ่มจากอันแรกก่อน
อาร์ต
ครับ
อ้าวฟังอยู่ปะเนี่ย
ฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่มันกำลังสนุกไง
อันแรกเนี่ยเป็นเนื้อใบพายเนื้อใบพายเนี่ยเป็นเนื้อที่รับความนิยมสูงสุดแล้วเพราะมีความนุ่มของมันในตัวใบพายเนี่ยจะเป็นอะไรที่มันได้รับความนิยมสูงสุดเพราะมี
เออ ครับผม
อืม
ความนุ่มอะไรเป็นอะไรจะอ้วกก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เผ็ดแล้วบอกว่ากินเผ็ดได้มาใบพายตัวนี้วิธีแนะนำให้ทานนะครับใครจะใครจะเป็นคนได้รับรางวัลชิ้นนี้
พี่โอพี่โอพี่โอ
กูก็ได้กู
โอเคโอทำดีเดี๋ยวโอจะได้รางวัลนะลูก
มา แล้วต้องจิ้มกับอะไรคะ
เราแนะนำให้ แค่ประมาณแค่สิบวินาทีอ่ะโอมา
แต่โอไม่ไม่โอโอโอไม่ชอบแดง
คีบต่อ โอ
อีกนิดนึงได้ไหมอีกนิดนึง
อ่ะ
เอาโอเค
โอเค
โอ้โหมันไม่มันไม่ได้ต่างกันเลยนะเมื่อกี้
โอเอาเอาตะเกียบมาคีบอันนี้ก็ได้อันใหม่ก็ได้อ่ะ
ไม่ได้จิ้มอะไรจิ้มอะไร จิ้มอะไร จิ้มอะไร
ไม่ต้องจิ้มเลยกินเปล่าๆอ่ะอ้าปากอ่ะ
จิ้ม
เงอะงะไปหมดแล้ว
ไม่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 โดนสิ
อ่ะอันนี้กลัวจะ
เอาใส่ใส่ใส่
เออ
เผ็ดไงกลัวจะเผ็ดนี่
เป็นไง
ยัง ขัดจังหวะ
ดูดิกินนี่เนี่ย น้ำน้ำมูกไหลอยู่เลยอ่ะ
เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่
ทิชชู่เลยดิ
แล้วบอกกินเผ็ดได้
เออ
เปลี่ยนคนกินดีกว่าอ่ะพี่อาร์ตมา
อะไรกินอันไหนกินอันเนี้ยเหรอ
ได้ได้
พี่อาร์ตมาอ่ะพี่อาร์ต
เผ็ดมาก
มาพี่อาร์ตมาอ่ะกินเปล่าๆเลยไม่ต้องจิ้มอะไรเลย
กินเปล่าๆเลยนะ
เออ อุ้ยนุ่มอืม
นุ่มละลายเลย
เออ
อืม
อันนี้จานไหนเนี่ย
อันนี้ก็คือใบ
กลิ่น
นั่น
พาย
มะพร้าวไหมอันนี้กลิ่น
กินใบพาย
อันนี้ใบ
มะพร้าวป่ะ
ใบพาย
พาย
ตัวนี้
นุ่มมากนุ่มมาก
cap ribeye cap ribeye คือในวัวหนึ่งตัวมีประมาณสามสี่กิโลเท่านั้นเอง
อุ้ยนุ่มมาก
เออ
มันคือส่วนไหน ribeye ที่ทำสเต็กนึกออกปะ
แล้วก็ออก
เนื้อชิ้นใหญ่ทำสเต็ก cap ribeye คือหมวกของมันเล็กๆตรงนั้นเองตัวนี้จะมีความนุ่มแล้วก็ความมันของไขมันอยู่แทรกซึมอยู่ในนี้
อืม
พี่ป๋อมาพี่ป๋อลองขอบ
อืม
cap ribeye อ่ะพี่ป๋อมาพี่ป๋อมาตัวนี้
อันนี้มะพร้าวใช่ไหม
อันนี้ทุกตัวเลี้ยงด้วยมะพร้าวอ่อนเหมือนกันหมด
ยัง
นุ่ม
อร่อยเลย
อ่ามันๆหน่อยนะ
นุ่มมากอืม
ผ่านมาแล้วสองอันจะไล่ระดับความนุ่มแล้วกันนะเออ
เนี่ย
เออ
อืม
เมื่อกี้นุ่มที่สุดนะก็คือตัวใบพาย
ใบพายนุ่มมาก
อันนี้มีนุ่มแล้วก็ติดมัน
เออ
อืม
อันนี้จะเป็นแบบ แน่นหนึบนะเนื้อจะแน่นหนึบเหมือนสะ
มีแน่นหนึบอีกเหรอวะ
เหมือนสะโพกสาวๆ
นี
นะมันอยู่มันอยู่ตรงสะโพกของวัวตัวนี้
่ กูว่า
เรื่องตัวเองไม่พูดเลยเรื่องขายของเนี่ยพูดจัง
<laughs> ขายของนี่พูดเก่งเก่ง
เลย
ขยันซะด้วย
นี่นี่นี่ใครอยากลองนี่ตัวนี้
เออ เอาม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 า
ถ้าเคี้ยวและสัมผัสตัวนี้จะได้
เขาให้กินแค่นั้นไง
กลิ่นมะพร้าวอ่อนๆตัวนี้
มะพร้าว
จะได้กลิ่นแบบมะพร้าวเลย
ฉันดูแบบไม่มีมารยาทเลยไม่มีจานเจ้าของร้านมันไม่มีจานอะไรให้จานเลยใช่ฉันเลยเหรอเนี่ยฉันไหล
วัน วันที่แรกเอาจานให้เขาหน่อย
อย่าไปบ่นเขาให้กินขนาดนี้ก็พอยังไม่พอใจ
เละอะไรมาหมดเลย
ดูหน้ามัน
เอาปึ๊บ
กินด้วยนะใครโทรอันนี้ไงเจ้าของเนื้อโทรมาพอดีเลย
เออมามา
กูถ่ายรายการอยู่
อาจารย์หนึ่งจานหนึ่ง
อาจารย์อาจารย์ครับอ่ะเนี่ยเห็นไหมออกรายการไปด้วย
นี่ลืมลืมเลี้ยงลืมเลี้ยงมะพร้าวให้วัวกินปะเนี่ยเนี่ย
คุยโทรศัพท์ไปด้วยเห็นไหมสบายสบาย เออ
ฟาร์มโทรมาพอดี กินน้อยป่ะให้มะพร้าวน้อยป่ะทำไมไม่ค่อยมีกลิ่นนะ
เออ
ไม่มีนะ
มีน้ำมันมะกอกเพิ่มอีกตอนนี้มีน้ำมันมะกอกน้ำมัน
อ๋อ
มี
ปาล์ม
ไอ้ไม่ไม่ได้พูดเล่น
น้ำมันทานตะวันน้ำมันมะกอก
มันต่างจากไอ้ใบพายนะ
แล้วอะไรอีก
อ่า
มีอะไรอีก
พี่บอกพี่บอกอย่าเพิ่ง จริง
กรดอะมิโนแล้วก็วิตามินให้อีกเนี่ยเนี่ยที่เพิ่มให้วัวเนี่ยเป็นสิบห้า
เฮ้ย
ใช่ไหมเออ
มีนะได้กลิ่นไหม เห็นไหมได้กลิ่นมะพร้าวแค่นี้นะถ่ายรายการอยู่
ไม่ได้กินเลยเลย
แค่นี้ถ่ายมีอะไร
ได้กินเก๊กฮวย
ได้ได้ได้
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันเออ
ไม่มะพร้าวมะพร้าว
มีน้ำมันมะกอกมีกรดอะมิโนเพิ่มมีกลิ่นมะพร้าวป่ะมีเห็นไหม
เฮ้ย มีขอขอ ไม่เชื่อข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 ออีกชิ้น
หน่อยชิ้นนะอ่ะมา
มี
เฮ้ยมีจริง
อ่อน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 
มี อ่า
โหเข้มเลยไม่อ่อนเลย
อ่า
มี
เข้ม
จริงป่ะ
อ่ะน็อตสรุปเลยเป้าหมาย step ต่อไปของลูกโต้งชนวัวร้านคุณจะเป็นอะไร
เอาให้มันยั่งยืนก่อน
อ่
เอ
เอาให้เอา
า
อ
สร้างสร้างรากฐานให้มันยืนยั่งยืนแล้วก็ผมก็ step ของผมคืออุดรอยรั่วทุกอัน
เออ
แล้วก็สร้างมาตรฐาน
อืม
ที่พร้อมจะแบบว่าขยายไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ่าพัฒนาปรับเมนูเพิ่มเมนูอะไรพวกอย่างนี้ไปก่อน
พัฒนาไปเรื่อยๆใช่ ใช่คือตอนนี้เมนูเราปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพื่อให้เมนูที่มัน
อ่า
solid จริงๆที่มันขายได้จริงๆแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นหลากหลายอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ผมว่านะสรุปนะน็อตเนี่ยฆ่าไม่ตายหรอกคือเขาแบบมีด้วยความเขามีของดีอ่ะ
มีของดีอะ
อืมฆ่าไม่ตายหรอก
อาคม
เออเขามีของดีอยู่อ่ะคือเขาอาจจะมีช่วงที่ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่เดี๋ยวก็ต้องกลับมาได้
ผมเป็นคนไม่ยอมแพ้พี่
สังเกตไหม เออใช่ไหมใช่ไหม
ผมเป็นคนไม่ได้ยอมแพ้กับชีวิตแล้วผมเชื่อว่าเราตั้งใจกับมันจริงๆอะตั้งใจกับมันจริงๆยังไงมันไม่ดีมากมันก็ไม่ได้แย่มากหรอกเท่านั้น
ขออีกอันหนึ่งมุมมองสำหรับคนที่เป็นทัวร์ สมัยนี้รู้สึกไหมว่าเวลาเขาพูดเขาคอมเมนต์อะไรกันทำไมมันแรงแรงขึ้นทุกวี่ทุกวัน อยากฝากอะไรถึงคนที่บางที พูดและแบบคอมเมนต์แบบ แบบใจร้ายอ่ะสำหรับสมัยเนี้ย
เดี๋ยวนี้มันคนแสดงความคิดเห็นง่าย
อืม
มันมีพื้นที่ให้แสดงออกเยอะ
อืม
แล้วก็ฟรี
อืม
อืม
แล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบ
อืม
มันก็เลยทำให้ทุกคนสามารถที่จะ ทำอะไรก็ได้ในโลกโซเชียลอะไรเงี้ย
อืม
แต่สุดท้ายแล้วผมว่า เอ่อคุณจะทำอะไรมันอยู่ที่ตัวคุณเองเนาะ ถ้ามันก้าวล้ำเกินไปหลายๆคนก็จะได้บทเรียนว่าอาจจะเป็นคดีความอะไรอย่างนี้ขึ้นมา
อืม อืม
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะพอคุณเติบโตก็โตขึ้นในชีวิตอ่ะคุณก็จะมานึกเสียใจทีหลัง
ใช่
ว่าเออไม่น่าทำเลยว่ะ
อืม
ไม่น่าวันนั้นไม่น่าทำแบบนี้เลยวันนี้ไม่น่าทำแบบนั้นเลย
อืม
การไปด่าใครแต่ละครั้งเนี่ย มันกลายเป็น บาปอยู่ในใจเนาะ มันคือการเป็นการคิดที่ไม่ดีอยู่ในใจมันเป็นจุดดำๆใน ในจิตเราไปแล้วอะ ก็พยายามลดละเลิกให้ได้แล้วกัน
ฝากนิดนึงได้ไหมลูกโต้งชนวัวอยู่ตั้งอยู่นะเขตจังหวัดอะไร
อืม
กรุงเทพมหานคร
<laughs> อันนี้อยู่กรุงเทพนะเออบางนา
บางนาบางนาบางนา บางนาตราดซอยยี่สิบสามนะครับหรือว่าซอยเซ็นทรัลบางนา
จ้ะ
ที่จอดรถเยอะแยะ
เจอแน่ๆ ที่จอดรถมี
เออ
อืม
เพียงพอถ้าทัวร์ไม่ลงถ้าทัวร์ไม่ลงจะเพียงพอถ้าทัวร์ลงจะไม่พอ
ทัวร์ก็ <laughs> ก็ขอให้เป็นทัวร์ดีๆมาเที่ยวร้านเขาแล้วกันนะครับอ้าวขอบคุณมากครับคุณน็อต
อ่ะ ใช่ครับผม ขอบคุณมากครับคุณครับ
ขอบคุณน็อตนะขอบคุณมากเลยครับ
แกขอบคุณลูกด้วย
ครับ
ครับผมขอบคุณลูกโต้งชนวัววันนี้ด้วยอ้าวตีท้ายครัวหมดเวลาแล้วพบกับรายการของเราได้ใหม่นะครับทุกๆวันอาทิตย์ครับ
ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีครับดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus นะครับถ้าดู YouTube ก็ต้องช่อง
ค่ะ
เงาะทีวี
เงาะทีวีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ